นี่อ่ะเดี๋ยวกูคิด
สวยสวยโอ้ยเชี่ย
ไม่ไอ้กากไอ้โง่ไอ้ควายเสียงตาดีสัส
เฮ้ยเอาศพมา
เนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรทำอะไรมึงทำอะไร
นี่อ่ะทำควยแล้วขวดหัว
ทำอะไรล่ะ
แล้วเป็นควยเลยอ่ะแล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะเป็นเหี้ยอะไรอ่ะเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงทำเหี้ยอะไร
เหี้ยอะไรมึงอ่ะ
แล้วมึงเป็นเชี่ยอะไรควาย
ตายปะล่ะมึงตายปะล่ะ
นมบูดเชี่ยนมบูดไอ้ควายเชี่ยนมบูดไอ้ควายโง่ เว้ยเสี่ยว เชี่ยกระจอก
นี่อ่ะตายปะล่ะไอ้สัตว์กูขอถามหน่อยมึงตายปะ นี่อ่ะตายปะไอ้สัตว์ กูรู้อย่างเยอะกูรู้อย่างเยอะพวกมึงอ่ะพวกกระจอกไอ้สัตว์
เชี่ยแก
มึงลั่นเหรอ
สวัสดีครับคนเลวมาแล้วสวัสดีครับคนเลวมาแล้ว
นี่ไอ้แก่สัตว์ตายปะ ตายอีกรอบมึงอ่ะไปแล้วก็โดนกูไปนี่โดนกูอีก
คนเลวมาแล้วสวัสดีครับคนเลวมาแล้วสวัสดีครับคนเลวมาแล้วคนเลวมาแล้วคน
ทำคุยอะไรพี่กูไอ้สัตว์ฮะทำคุยอะไรทำคุยอะไรไอ้เขียวไอ้สัตว์ คุยแรงโง่ไอ้หัวเขียวไอ้สัตว์โดนกูขี้หลังอ่ะทำไมอ่ะ นี่นะ
หลังบ้านให้กับเพื่อนหลังบ้านให้กับเพื่อนหลังบ้านไม่ได้
ไอ้เหี้ยเต็มหัวเลยสัตว์
เปิดแปลแล้วไม่ทันลงมากระดานหน้าสองพี่กระดานหน้าซา
นี่ไงสัตว์
บานยออะไรดีๆเลือกเอา
ไปไม่ได้ส่งไปช่วยเพื่อนหน่อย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 
ตายสัตว์เดี๋ยวกูหัว
สวัสดีครับคนเลวมาแล้วสวัสดีครับคนเลวมาแล้วคนเลวมาแล้วคนเลวมาแล้วสวัสดีครับคนเลวมาแล้วสวัสดีครับคนเลวมา
นี่ไงเต็มหัวไอ้ควายอย่างโง่เลย เหี้ยแม่งโง่จริงพี่อยาก
มาเนี่ยหลังบ้านมาเนี่ยหลังบ้านหน่อยมาหลังบ้าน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 เพื่อนมาหลังบ้าน
ควายโง่
บ้านเพื่อน
มาดิสัตว์ไม้บอกสองกูคิดหมดเลยสัตว์คุยเลยอ่ะ คุยเลยอ่ะ
เอามาอย่างนี้กิฟเฮมนะจ๊ะพี่ใส่เสื้อ
คุยอะไรสัตว์ทำแบบพี่กูนี่อ่ะตายไปแล้วไอ้เหี้ยแก่สัตว์
พี่ก็พร้อมไฟถ้าพูดเรื่องเสียพี่ก็พร้อมซัด
เหี้ยอะไรแก่ตายอีกแล้วนะมึงอะสามไฟแล้วนะมึงอะโดนกูอะ
ถ้ายังเปีย ไอ้ฟันเดอร์จงไม่ต้องทำเป็นพูดมากเดี๋ยวกูตบหน้ามึงแบบลิปเสียคนเลวมาแล้วสวัสดีครับคนเลวมาแล้วสวัสดีครับคนเลวมาแล้ว
ตายไปดิสัตว์โง่เหี้ย
สวัสดีครับคนเลวมาแล้วสวัสดีครับคน
ตัวนี้เยอะเกินออกไปตายไปดิสัตว์ลั่นเหรอไอ้ตัวลั่น
คนเลวมาแล้วคนเลวมาแล้ว
ขี้หลังบลาไอ้สัตว์โดนกูขี้หลังอะอย่าร้องดิร้องดิไอ้สัตว์
เด็กมึงแล้วพอไปซีในกระต๊อบอะซีในกระต๊อบอะซีในกระต๊อบอะเวก้านั่งแทงบัคลาโจไบเดนพวกกูที่โอบามา
พี่ไม่แย่งศพจากมือมันนะพี่
มาหลังบ้านหน่อยมาบ้านหน่อยบ้านหน่อยเพื่อนมาบ้านหน่อย
นี่อ่ะไอ้สัตว์ ตายบลาไอ้สัตว์ขี้หลัง
เกินเพื่อนมาบ้านหน่อยบ้านแตกเลย
ไป
เสีย แค่ที่แบดพอยังอ่ะน้องพี่เลวพอยังอ่ะน้องน้องสับปะรดพอยังอ่ะน้อง
ตายไปสัตว์ด่าพี่กูตัวฟรีเหรอฮะสัตว์
สวัสดีครับคนเลวมาแล้ว
เอาศพมันไป
คนเลวมาแล้วสวัสดี
ตายปะล่ะพี่เอาคีสองไอ้คีเพื่อนกูด้วยคีพี่กูด้วยชิบหาย
สวัสดีครับ
โทษครับพี่
คนเลวมาแล้วสวัสดีครับคนเลวมาแล้วสวัสดีครับคนเลวมาแล้ว
คีอีกหนึ่งคีอีกสวยพี่
You know the realest motherfuckers around back in town. You know fuck your shit up.
ตายป่ะไอ้สัตว์ฮะมึงตายป่ะฮะไอ้สัตว์อีสัตว์อีดอก
Big dog shit, sexy dog bitch, sexy dog for life.
ตายปะล่ะไอ้สัตว์ มึงจะไปไหนไอ้สัตว์ คุยเลยอ่ะไอ้สัตว์จะสวนกูเหรอ